โอ้น้องหัวแดง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เดินทางมาที่กาบเชิงครับกับบ่าวเด่นไปไหนครับบ่าวเด่นครับวันนี้มีโครงการอะไรครับ
อ๋อพอดีพาไป ล่าล่าอนาคอนด้า
ล่าอนาคอนด้าครับผม อนาคอนด้าเลยเหรอ
อืมอนาคอนด้าไทยแลนด์นี่แหละ
ไทยแลนด์เลย
อืม
นั่นแหละครับ โอ้เส้นทาง
กับงูจงอางไม่รู้จะเจอไหมวันนี้งูจงอาง
ทราบข่าวว่ามีงูจงอางด้วยบ่าวเด่นบอกแล้วผมหาทางวิ่งก่อนคงจะเป็นทางนี้แหละถ้ามีมาจริงๆ
อ่า
วันนี้มีรถไถสองคันนะครับความสนุกเราคงจะเรื่อยๆมันแน่นอน อ่า <laughs> เนี่ยนะครับผมแรกปั่นไป โอ้โห อากาศดีอากาศดี นี่โอหน่อย ไม่ร้อน เสียได้เสียได้
งูงูค่อนข้างใหญ่ต้องเอารถไถมาดึง
อ๋อ
สองคันเลยต้องดึงหัวดึงท้ายไม่งั้นมันเออ
ดึงหัวดึงท้ายใช่ไหมอ๋อคือ
ตะวัดกลับมาหาเราได้
ครับพอเจอเนี่ยต้องลากกว่าจะขึ้นมาจากสระได้นี่ก็ต้อง หน่อยนึง
เฮ้ย ไปฝั่งนู้น ตรงนั้นมันจะมีรูเข้าอยู่ทางเข้า
ลากจากนู่นไปนู่น
อ่าถ้าลากตรงนี้ไม่ขึ้นต้องลากตรงนู้น
อืม เอาครับผม
ลงมาลงมา
ลงมาลงมาเลย
ไปไม่ได้ฝั่งนู้นคลองมันขาดเชื่อดิไปนู่น
<laughs>
เชื่อดิไปนู่นตรงต้นไม้ฝั่งนู้น
คันที่สองครับเป็น บอนองครับผม ท่านวัชระฮะเดี๋ยวไปทักทายเดี๋ยวไปทักทายก่อนสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เย้ นี่แหละครับผมรถคันแรง
ล่างูครับล่างู
คางู
ครับครับครับ
โอ้โห
ตามมาครับตามมา
สุดยอดเลยทีมงานล่าหางู ตรงเลยท่านตรงเลย
ฮะ
ไปจำพุ่น เขาบอก
ตรงไปเลยมันไกลนะ
อะไร
รอบสาไป
<laughs> โอ้โหมีเชือกสลิงมีอะไรทุกอย่างเลย นี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสระก่อนว่าเป็นยังไง ไม่รู้เทคนิคเขาเป็นยังไงบ้างไม่รู้วันนี้ แต่น่าจะสนุกแน่นอนครับ อืม โอ้โห
เดี๋ยวให้เขาเอาเหล้ายาปลาปิ้งเข้ามาก่อน
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห
ปลาอยู่ในสระ
อืม
นี่เอาไอ้ เนี่ยไปทำเป็นเชื้อฟาง
นี่นะครับบรรยากาศ ก่อนลง สุดแน่นอนนะวันนี้ เพราะว่าต้องเอารถไถสองคันลากงูขึ้นนะครับคาดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
ดูร่องรอยงูจงอางเห็นป่ะ เนี่ยรอยมันเนี่ยรอยมันเลื้อยลงเนี่ยตัวใหญ่ขนาดนี้แหละ เข้ารถไถ
อือฮึ
อืม
อืม นี่แหละนี่แหละ อืม
มันมาว่างไข่พ่อ
จักแล้ว
ต้องถูกต้องมันมาทุกที่
สงสัยมันมาวางไข่
อืม
อยู่รกๆอย่างนี้มันชอบอยู่นั่นกลางนั่นไงออกไข่กลางๆเลยนะ ของแท้เลย
จะวิ่งทันไหม
อ้าวทีมงานออกมาแล้วครับโอ้โหไม่ต้องแล้วโอ้โหเตรียมสวิงออกมาเรียบร้อย
มีสวิงด้วย
อ่า
แจม
โอ้
ทีมงานมาเยอะเลย
เอากระสอบมานะเอากระสอบมาใส่งูน้ำ
สลิงนี่สลิง
ยังไงสลิง
คูโบต้าดึงขึ้นดีหรอก
เออ ทีมงานอีกหนึ่งครับ โอเคฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับผม